สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม หก ทุกคนเคยนั่งรถยนต์หรือว่าเครื่องบินและเกิดคำถามไหมครับว่าท่อนเหล็กหนักหลายแสนตันแบบนี้ หรือว่าแบบนี้มันสามารถทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงของอากาศได้อย่างไร วันนี้นะครับพวกเราจะมาพูดถึงวัสดุผสมหรือ Composite Material ที่เข้ามาปฏิวัติวงการคมนาคมขนส่ง หรือว่ายานยนต์หรือว่าอากาศยานครับ
เรามาเริ่มกันที่อากาศยานนะครับ รู้ไหมครับว่าอากาศยานในช่วงยุคก่อนปี สองพัน นะครับ จะนิยมใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียม แล้วในทางวัสดุศาสตร์นะครับ อลูมิเนียมจัดเป็นวัสดุประเภทโลหะ ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นคือมีพันธะโลหะ ซึ่งพันธะโลหะนะครับสามารถตีขึ้นรูปได้ และที่สำคัญคือมีน้ำหนักที่เบากว่าเหล็ก
แต่ปัญหาของอลูมิเนียมไม่ใช่แค่น้ำหนักครับ ปัญหาของมันหลักๆ คือ การล้าและการกัดกร่อน เครื่องบินต้องเจอกับแรงแบบเป็นรอบนับแสนครั้งจากการเปลี่ยนความดัน และลำตัวที่ยึดด้วยหมุดย้ำนับล้านตัว หากไม่นับการกัดกร่อนเคมีไฟฟ้า ที่เกิดขึ้นเมื่อโลหะเจอกับความชื้น นี่คือเหตุผลที่เครื่องบินเก่าต้องซ่อมบำรุงใหญ่บ่อยมากครับ
ส่วนด้านยานยนต์ครับ วัสดุดั้งเดิมของพวกเขาคือเหล็กกล้าหรือ steel ปัญหาของเหล็กคือหนัก แต่ข้อดีของมันคือความเหนียวที่มากนะครับ ในรถยนต์ทั่วไปเหล็กถูกออกแบบมาให้ยุบครับ มันใช้คุณสมบัติการเสียรูปถาวรหรือ Plastic Deformation เพื่อดูดซับพลังงานตอนชน สละชีพตัวถังเพื่อปกป้องคนขับ แต่สำหรับรถแข่ง เอฟ วัน หรือซุปเปอร์คาร์ ปรัชญาของมันมันตรงกันข้าม พวกเขาต้องการสองอย่าง หนึ่ง ความ stiff สูงสุด เพื่อการควบคุมรถ และ สอง เกราะที่แข็งที่สุดเพื่อปกป้องนักแข่ง ซึ่งเหล็กกล้าไม่สามารถให้ในส่วนนี้ได้ครับ
จะเห็นได้ครับว่าในอุตสาหกรรมยุคก่อน การใช้วัสดุใดวัสดุหนึ่งเพียวๆนั้น ก่อให้เกิดข้อจำกัดมากมายและความเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่และโดยสาร ดังนั้นมนุษย์จึงตามหาวัสดุในการใช้ทดแทนส่วนตรงนี้ และได้รับการค้นพบวัสดุผสมชนิดหนึ่งขึ้นมา ที่จะมาพลิกโฉมการวิศวกรรมก็คือการใช้วัสดุผสม โดยเลือกใช้วัสดุที่มีชื่อว่า ซี เอฟ อาร์ พี หรือ Carbon Fiber Reinforced Polymer ครับ
โดยส่วนแรกเราต้องแยก ซี เอฟ อาร์ พี ออกเป็นคาร์บอนไฟเบอร์และพอลิเมอร์ ในส่วนของคาร์บอนไฟเบอร์มันคืออะไร คือเส้นใยที่ทำจากคาร์บอน นึกภาพเส้นด้ายครับ แต่แทนที่จะเป็นฝ้ายหรือพอลีเอสเตอร์ มันคือเส้นด้ายที่ทำจากอะตอมของคาร์บอนที่เรียงตัวกันเป็นผลึกยาวๆ เป็นเส้นเล็กมากๆครับ เล็กกว่าเส้นผมคนซะอีก การที่อะตอมคาร์บอนมาเรียงตัวกันเป็นสายโซ่ยาวๆ แบบนี้ทำให้ตัวเส้นใยเองมีความแข็งแกร่งในการทนแรงดึงสูง ที่สุดในบรรดาของวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ
เราอาจจะคุ้นเคยกับวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ต่างๆ แต่ในความเป็นจริงรู้หรือไม่ครับว่าที่เราพูดว่าคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยที่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ และคาร์บอนไฟเบอร์จริงๆแล้ว มันไม่มีรูปทรงด้วยซ้ำที่เราพูดถึงคาร์บอนไฟเบอร์เป็นประจำทุกวันคือวัสดุผสมชื่อ ซี เอฟ อาร์ พี หรือก็คือวัสดุผสมของคาร์บอนไฟเบอร์และโพลิเมอร์นั่นเองครับ
ซี เอฟ อาร์ พี มันคือวัสดุคอมโพสิตครับ ให้จินตนาการถึงคอนกรีตเสริมเหล็กที่เราเสริมเหล็กข้างในเพื่อให้สามารถรับแรงหนักๆได้ เหมือนกันกับ ซี เอฟ อาร์ พี ครับ คือการที่เรามีคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อความแข็งแกร่งและ stiffness แล้ว เราจัดรูปทรงโดยการเสริมโพลิเมอร์ที่ทำหน้าที่ยึดคาร์บอนไฟเบอร์หลาย ๆ เส้นเข้าด้วยกัน และคงรูปชิ้นงานไว้ ข้อดีของ ซี เอฟ อาร์ พี มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง อัตราความแข็งแกร่งต่อน้ำหนักสูง สอง ความ stiff ที่เหนือชั้น สาม การออกแบบความแข็งแกร่งได้ สี่ ความทนทานที่โลหะไม่มี จากการทนต่อการล้าได้สูง ทำให้คนนิยมใช้ ซี เอฟ อาร์ พี กันมากขึ้น แม้มีราคาสูงขึ้น แต่โรงงานก็เลือกที่จะใช้วัสดุนี้เพื่อเป็นประโยชน์มากขึ้น
ด้านอากาศยาน โรงงานใช้ ซี เอฟ อาร์ พี ลำตัวทั้งท่อนให้เป็นชิ้นเดียวด้วยกระบวนการ คูลลิ่ง ทำให้มันเป็นเทอร์โมเซ็ตโพลิเมอร์ที่แข็งแกร่ง โดยมีประโยชน์ที่ว่า พอไม่มีหมุดย้ำ จุดรวมความเค้นก็หายไป สอง พอพอเป็นโพลิเมอร์ มันเฉื่อยทางเคมีจึงไม่ผุกร่อน สาม เส้นใยไฟเบอร์ยังทำหน้าที่หยุดรอยร้าว ทำให้มีอายุการล้าที่สูงกว่าอลูมิเนียมมหาศาล
ในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้วัสดุพวกนี้เหมือนในเครื่องบินนะครับ คือเขาจะเอาคุณสมบัติ anisotropic หรือพูดง่ายๆว่าวัสดุแข็งแรงไม่เท่ากันในแต่ละทิศทางนำมาใช้ให้คุ้มค่าที่สุดครับ เขาจะออกแบบการวางเส้นใยของคาร์บอนไฟเบอร์ให้เหมาะกับการรับแรงต่างๆ โดยเฉพาะแรงบิด ผลที่ได้ก็คือตัวถังแข็งแรงสุดๆ มีน้ำหนักเบามากๆในเวลาเดียวกันครับ แล้วที่น่าสนใจคือตอนที่รถชนคาร์บอนไฟเบอร์จะไม่ยุบตัวเหมือนเหล็กนะครับ แต่ว่ามันจะแตกกระจายออกเป็นชิ้นเล็กๆ ฟังดูเหมือนจะน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ว่าการแตกกระจายแบบนี้เนี่ยนะครับ คือวิธีดูดซับพลังงานได้เยอะกว่าการบิดของเหล็กหลายเท่าเลยครับ ชิ้นส่วนอื่นอาจจะพังแตกกระจายไปหมด แต่ห้องโดยสารตรงกลางยังคงรูปไว้เหมือนเดิมเพื่อปกป้องผู้โดยสารครับ
การเปรียบเทียบกันชัดๆนะครับสำหรับการใช้งาน ซี เอฟ อาร์ พี ใน สอง อุตสาหกรรม ด้านอากาศยาน ด้าน ซี เอฟ อาร์ พี นั้นใช้ในการแก้ปัญหาการล้าและการกัดกร่อนของตัวโครงสร้างอลูมิเนียมของเครื่องบิน ในการลดอายุการล้าของตัวโครงเครื่องนะครับ ส่วนด้านยานยนต์ใช้ ซี เอฟ อาร์ พี ในการแก้ปัญหาความ stiff และความปลอดภัยของยานยนต์ เพื่อลดแรงกระแทกที่จะเกิดจากการยุบของโครงเหล็กกล้าแบบเก่า ให้สามารถ absorb พลัง เพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่ได้ จะสังเกตได้ว่าแม้มาจากวัสดุเดียวกัน แต่หน้าที่ของ ซี เอฟ อาร์ พี เทียบระหว่างสองอุตสาหกรรมนั้นทำหน้าที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ
ยังไงก็ตาม ซี เอฟ อาร์ พี เองก็มีปัญหาครับ นั่นคือการรีไซเคิล เนื่องจากการที่เป็นเทอร์โมเซตที่ผ่านการเชื่อมขวางมาแล้ว จึงไม่สามารถที่จะหลอมใหม่ได้เหมือนกับตัวโลหะหรือว่าตัวเทอร์โมพลาสติกครับ การแยกไฟเบอร์ออกจากเรซินจึงยากและแพงมาก และอีกหนึ่งข้อเสียนั่นก็คือต้นทุนการผลิตที่สูง และเวลาในการอบที่นานกว่าการปั๊มเหล็กที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที การซ่อมแซมที่ซับซ้อน เพราะความเสียหายอาจซ่อนอยู่ข้างในของตัว ซี เอฟ อาร์ พี ครับ และต้องใช้การสแกนขั้นสูงในการตรวจสอบ
ก็โดยสรุปแล้วนะครับ ซี เอฟ อาร์ พี คือวัสดุที่ปฏิวัติทั้งสองอุตสาหกรรมด้วยคุณสมบัติที่เบาและแข็งแรง แต่การใช้งานที่จะรีดประสิทธิภาพได้สูงสุดนั้น วิศวกรก็ต้องเข้าใจคุณสมบัติของมันในระดับ Material Science เพื่อเลือกใช้ให้ถูกกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นด้านการต้านทานการล้า หรือว่าการต้านทานแรงกระแทก สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ